สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องอีสานพาบวกอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับสกอร์เมื่อวานนี้ก็น่าผิดหวังนะครับผม ในส่วนของสกอร์ต่ำนะครับสู้กับมันไม่ค่อยจะได้และหาทุกวิธีทาง จับทุกเทคนิค ถ้าในลักษณะแบบนี้ ผมก็ยอมถอยไปก่อนนะครับ ก็จะเดินสกอร์สูงเต็มเวลานะครับกับฟุตบอลรอง ที่ตัวเองถนัดนะครับในส่วนของวันนี้ไม่มีฟุตบอลรองนะครับผมก็จะไปเดินที่สกอร์สูงเต็มเวลากัน ซะส่วนใหญ่นะครับผม ใน ทั้งหมด1 2 3 4 5 5 คู่นี้นะครับโดยการใช้โปรแกรมคำนวณมาเสร็จสับเรียบร้อย นะครับผมจะไม่ได้เสียเวลานะครับวันนี้มาดึกหน่อยนะครับคู่แรกเลยนะครับผมวิกตอเรียพัสเซิลเจอกับฮาร์ดนะครับผม คู่นี้เปิดราคามาที่1ลูกนะครับ1ลูกของเบ็ดนะครับส่วนคลาวเปิดมาลูกควบนะครับ 3.90 นะครับราคาเปิดยังไม่ใช่ฟุตบอลที่จะมีการทำประตูกันเกิดขึ้นของราคา1ลูกนะครับผมมันจะต้อง 4.00 ขึ้นไปนะครับในขณะเดียวกันราคามีการขยับไปที่ลูกควบนะครับผมมีการกระโดดราคาพูเสมอขึ้นที่ 4.80 นั่นหมายความว่าผู้ที่ออกราคาเขามองว่า โอกาสที่จะมีการทำประตูกันเกิดขึ้นนั้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมโดยส่วนตัวนะครับถ้าราคาลักษณะแบบนี้มันมีการกระโดดมากกว่า 0.30 นะครับมากกว่า 0.30% นะครับผมจะมองไว้ที่สกอร์สูงเต็มเวลาเลยนะครับผมคู่นี้แนะนำไปที่สกอร์สูงเต็มเวลาในราคา 2.5 นะครับผมในเวลาในราคาโทษทีครับในราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับตามเชียร์สกอร์สูงติดสกอร์สูงครึ่งแรกไว้ที่1ลูกด้วยนะครับผม มาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับโมพบกับเอลฟบอกนะครับผมคู่นี้นะครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับราคาครึ่งควบลูกราคาพูเสมอจ่าย 3.90 เป็นเรทราคาที่จ่ายค่อนข้างสูงนะครับสำหรับราคาครึ่งควบลูกนะครับ ราคานี้บ่งบอกถึงการทำประตูกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมมีการขยับราคาพูขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมในขณะเดียวกันราคา 4.00 นะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าคู่ไหนเปิดต่อหรือถ้าคู่ไหนเปิดราคามาที่ปปครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกแล้วราคาพูมีการขยับ จ่ายที่ 4.00 หรือราคาเปิดที่ 4.00 เลยคู่นั้นจะมีโอกาสการทำประตูเกิดขึ้นค่อนข้างสูงและมีแนวโน้มที่จะได้กินราคานะครับผม คู่นี้ผมขอมองไปที่สกอร์สูงเช่นกันนะครับผมในราคา3ลูกนะครับในราคา3ลูกติดสกอร์สูงครึ่งแรกไว้ด้วยนะครับ1ลูกนะฮะ ต่อไปกันเลยเป็นคู่ที่3นะครับผม เป็นฟุตบอลจอร์แดนนะครับอันวิดัดพบกับมานนะครับผมคู่นี้เปิดราคามาที่ลูกครึ่งนะครับ 4.50 ในราคาพูเสมอของแรดโบกยังไม่ใช่ราคาที่จะมีการทำประตูเกิดขึ้นนะครับมีการขยับราคาไหลไปที่ลูกครึ่งควบ2และมีการขยับราคาพูเสมอไปที่ 5.50 เป็นการขยับราคาที่ 1.00 จุด 1.00 จุดหมายถึงว่ามีการขยับขึ้นพูสกอร์ ขึ้นพูในราคาพู สูง นะครับผมสูงมากครับคู่นี้ถือว่ามีการขยับขึ้นสูงมากครับแต่ในขณะเดียวกันการเปิดราคามาที่ 2.5/3 ผมยังมองว่า ยังไม่สมเหตุสมผลแต่ด้วยการขยับราคาในลักษณะแบบนี้นะครับปรับขึ้นสูงมากฉะนั้นคู่นี้ผมจึงมองว่าโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงมีแน่นอนนะครับติดสกอร์สูงครึ่งแรกไว้ที่1ลูกแบบวัดใจไปเลยนะครับผมมาดูคู่ต่อไปคู่สุดท้ายนะครับ เป็นยูฟ่าเช่นกันนะครับผม โดโกเรสนะครับผมพบกับเปโตรคุปโอ้ ก็อ่านยากเหลือเกินนะครับเราไปดูราคาพูกันเลยคู่นี้เปิดมาที่ลูกครึ่งนะครับมีการจ่ายราคาที่ 4.60 ในราคาเปิดเช่นเดิมครับไม่ใช่ราคาพูที่จะมีการทำประตูกันเกิดขึ้นของราคา 1.5 นะครับมีการขยับไหลราคาพูแต่ราคาต่อรองไม่มีการขยับนะครับผมมีการขยับไปที่ 5.50 นะครับ 5.50 มีการขยับ สูงถึง 0.90 จุดนะครับผมซึ่งเป็นการขยับราคาได้ค่อนข้างสูงมากนะครับคู่นี้ก็มีแนวโน้มที่จะออกสกอร์สูงได้เช่นกันนะครับฉะนั้นคู่นี้ขอตามเชียร์ไปที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมติดสกอร์สูงครึ่งแรกไว้ที่1ลูกด้วยนะครับผม ก็เป็นการวิเคราะห์สกอร์สูงเต็มเวลาและสกอร์สูงครึ่งแรกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทั้งหมด5คู่นะครับผมก็ตามเชียร์อย่างมีสตินะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ